4, 3, 2, 1.
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เกม Rust ครับผม EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ บอกความแตกต่างนะครับว่าลูกกระสุนนะครับแต่ละชนิด มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มีวิธีใช้หรือว่าควรจะนำไปใช้ในด้านไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จาก กระสุนแรกนะครับก็คือเจ้ากระสุนธรรมดานะครับ ก็คือลูกกระสุนไรเฟิลธรรมดานะครับ โดย ข้างต้นเนี่ยผมจะบอกแค่คร่าวๆไว้ก่อน เพราะว่าผมได้ทำคลิปที่เป็นการยิงไกลๆ หรือว่าเป็นการทดสอบยิงไว้แล้วนะครับ อันนี้มันเป็นเหมือนการ ดูก่อนว่าลูกกระสุนแต่ละชนิดเนี่ย มันเป็นยังไง มันยิงยังไง มันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับเรามาดูกัน เริ่มต้นด้วยเจ้าลูกกระสุนธรรมดานะครับ ก็คือลูกกระสุนธรรมดาทั่วไปเลยนะ ก็คือใช้ยิงทั่วไปครับปกติทั่วไป นะครับ ต่อมานะครับ เจ้าลูกกระสุนสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นลูกกระสุนที่ status เนี่ย เขามีความใกล้เคียงกับกระสุนธรรมดามากนะครับ แต่เขาจะ มีค่าความเร็วที่มากกว่า แล้วยิงไกลมากกว่านะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นลูกกระสุนสีแดงนะครับ ลูกกระสุนสีแดงเนี่ย ก็จะเป็นลูกกระสุนที่มีความแรงหรือว่ามี damage เยอะที่สุดในบรรดาลูกกระสุนนะครับ ก็คือเขาอาจจะ ยิงแล้วจะติดไฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมทดสอบการยิงให้ดูแล้วกันนะครับ ที่ผมไม่ได้ทดสอบลูกกระสุนสีฟ้าเพราะว่าผมได้ทำคลิปทดสอบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูก่อน นะครับ ลูกกระสุนสีแดงนะครับ ถ้ามีการยิงแล้วเนี่ยครับเขาจะมีสะเก็ดไฟออกมานะครับ คือยิงแล้วถ้า ลูก ยิงแล้วลูกกระสุนแตกเนี่ยก็จะมีไฟแล้วถ้าไฟไปโดนคนที่เรายิงนะครับ มันก็จะลด damage เหมือนกันครับผม ไม่ใช่ลด damage สิ ลดพลังชีวิตของศัตรูขอโทษทีครับผม ยิงแล้วก็จะมีไฟติดแบบนี้นะครับ เป็นลูกกระสุนไฟนะครับ ต่อมานะครับก็คือเจ้าลูกกระสุนสีดำนะครับ เป็นลูกกระสุนหัวระเบิดหรือว่าลูกกระสุน explosive นั่นเองนะครับ กระสุนเนี้ย มันมีความ คล้ายๆกับกระสุนแดงนะครับ แต่ กระสุนชนิดนี้มันไม่ใช่เอาไว้ยิงคนอย่างเดียวครับ มันสามารถเอาไว้แบบว่าเอาไว้ raid บ้านได้ด้วย แล้วก็เอาไว้แบบ พังกำแพงพังประตูมันจะมีเอฟเฟกต์คือการระเบิดครับ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ Explosive โอเค โอเคครับผมเนี่ยครับ เวลายิงเขาก็จะระเบิดอย่างเงี้ยครับ อ๋ออันเนี้ยกระสุนดำเนี่ยยิงแล้วมีโอกาสติดไฟนะครับยิงแล้ว ก็จะมีโอกาสติดไฟเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับยิงเขาก็จะมีโอกาสติดไฟมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ ติดทุกครั้งเหมือนกับ เจ้ากระสุนแดงนะครับ คือข้อเด่นของเขาเลยเอาไว้แบบทำลายนี่เลยครับพวก ของเลสพวกประตูพวกอะไรอย่างงี้เขาสามารถทำลายได้เลยครับ นะครับวัดจาก damage เนี่ยครับใกล้พังแล้วครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับพังแล้ว เนี่ยครับ เขาก็เนี่ยครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าระเบิด เจ้าลูกกระสุนระเบิดนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการทดสอบว่า ลูกกระสุนเนี่ยของพวกปืนพกเนี่ยจริงๆมัน คือเหมือนกับ ข้างบนเลยนะครับผมเลยไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าอยากให้คลิปไม่ยาวมากนะครับก็คืออันนี้ก็คือธรรมดานะครับก็ยิงธรรมดาเลย สีฟ้าก็เหมือนกับข้างบนเลยครับก็ยิงไกลขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ สีแดงนะครับก็เป็นลูกไฟ แต่จะไม่เหมือนกันอยู่กับที่ปืนลูกซองนะครับปืนลูกซองจะไม่เหมือนนะครับมาเริ่มต้นด้วย เจ้า ลูกกระสุนสีแดงก่อนเลยนะครับก็คือลูกกระสุนธรรมดานะครับสีแดงก็คือลูกกระสุนธรรมดานั่นเองนะครับ ยิงก็กระจายเหมือนกับ ลูกกระสุนปกตินะครับ ก็มันคือลูกกระสุนปกตินั่นแหละครับ ทำไมพูดให้งงขอโทษทีนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวดูก่อนต่อมานะครับก็เป็น ลูกกระสุนอันนี้เป็นลูกกระสุนไฟนะครับสีน้ำเงินไม่ใช่ลูกกระสุนเร็วนะครับจะเป็นลูกกระสุนไฟนะครับถ้าเป็นของลูกซองนะครับ จะลองดูนะครับ เนี่ยครับ ยิงแล้วเขาก็จะมี damage เรื่อยๆนะครับ damage ก็จะเผา สิ่งที่เรายิงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็น ลูกกระสุน อันสุดท้ายนะครับลูกกระสุนสีเขียวนะครับ ก็คือลูกกระสุนเนี้ยมันเป็น เขาเรียกไงเรียกลูกโดดปะที่แบบยิงออกมาแล้วออกแค่เม็ดเดียวครับเนี่ยครับ ยิงออกเม็ดเดียวนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปทดสอบนะครับว่าลูกกระสุนแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันยังไงไปดูเลยครับ โอเคเข้ามาในส่วนการ test นะครับว่าลูกกระสุนแต่ละชนิดนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยขอเริ่มต้นจากลูกกระสุนแรกนะครับก็คือ เจ้าลูกกระสุนสีเหลืองหรือว่าลูกกระสุนเดิมๆของเรานะครับ มี stat อยู่ที่ damage ความแรงนะครับอยู่ที่50นะครับ มีอัตราความเร็วอยู่ที่375แล้วก็ กระสุนย้อยอยู่ที่100นะครับเดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ เดี๋ยวผมหานี่ละกันนะครับ ผมลองยิงนะครับ ใกล้ๆเลย เรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่าจากระยะใกล้นะครับแทบจะไม่ต้องยกเป้าขึ้นเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายนะครับ ต่อมาดู ระยะไกลกว่านี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหา ไม่มีแล้วเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลองยิงมีดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลองยิงไปเรื่อยแล้วกันแป๊บนึงนะครับตรงนี้แล้วกัน เนี่ยครับค่อนข้างที่จะ ไม่ย้อยมากนะครับแบบไม่ย้อยเลยนะครับนิดเดียวเองนะครับ ไกลขึ้นมาหน่อย ก็แทบจะไม่ต้องยกแบบขึ้นขนาดนี้นะครับไม่ต้องยกอะไรแบบขนาดนี้นะครับ ยกนิดเดียวครับเหนือหัวมานิดเดียวครับ ยิงยังไงก็โดนโอเค ต่อมานะครับ จะเป็น ลูกกระสุน ชนิดที่มีความใกล้เคียงกับกระสุนชนิดนี้มากนะครับ ก็คือลูกกระสุนสีฟ้านะครับซึ่ง เขามีค่า ความแรงที่ 50 ซึ่งเท่ากับ เจ้าตัวลูกกระสุนธรรมดาเลยนะครับ แต่มีลูกกระสุนชนิดนี้ครับเป็นลูกกระสุนที่สามารถยิงได้ไวนะครับมีความไวถึง 450 แล้วก็มีระยะตกที่เท่ากันก็แสดงว่า ถ้ายิงในระยะเดียวกันนะครับลูกกระสุนฟ้าอาจจะเร็วกว่า นะครับ แล้วก็ตกเท่ากันด้วยนะครับค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ แต่ผมว่า มันน่าจะยิงได้ไกลกว่าด้วยเพราะว่าเขาก็เคลมมาว่าลูกกระสุนเนี้ยค่อนข้างจะยิงได้ไกลนะครับเดี๋ยวผมขอลองเลย ปึ๊บ ลอง ระยะใกล้ๆนะครับลองดู เหมือนกันครับใกล้ๆเหมือนกันนะครับแทบจะไม่ต้องยกเลยนะครับ นิดเดียวครับ โอเค ต่อมาระยะไกลหน่อยนะครับก็ยังไม่มีเป้าหมายเหมือนเดิม มาที่เดิมเราเลยดีกว่า ลองดูนะครับ เนี่ยครับ เท่ากันเลยครับ ไกลหน่อยนิดนึง สูงมาหน่อยนึงนะลองดู นั่นนะครับตรงเป้าเลย ขอไกลอีกนิดนึง ก็ยังไหวครับ ก็ยังถือว่า เป็นลูกกระสุนที่คุมง่ายนะครับ แต่ ความรู้สึกผมนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่า ในการที่เขายิงไวเงี้ย ในการที่เขายิงไวอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่า ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่า ผมว่ามันอาจจะแอบยิงยากกว่าลูกกระสุนธรรมดานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ต่อมาเลยนะครับ จะเป็นเจ้ากระสุนดำนะครับ Explosive ก็คือลูกกระสุนหัวระเบิดนั่นเองนะครับ มาด้วยความแรง 50 เท่ากันเลยนะครับ แต่ความเร็วอยู่ที่แค่ 225 แต่มีค่ากระจายตัวของระเบิดอยู่ที่ 0.5 นะครับ ก็ระยะตกก็ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู นะครับ ด้วยความเร็ว ที่ส่งไป ผมคิดว่าในการที่ตกเท่ากันเนี่ย มันเกิดจากการที่เขาเนี่ยลูกกระสุนเขาช้านะครับ มันอาจจะทำให้ระยะตกเนี่ยเขาตกไวกว่า นั่นก็ทำให้ย้อยกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอลองระยะใกล้ๆนะครับ ไม่มีเลย ลอง ระยะใกล้ๆครับ เนี่ยครับ เห็นชัดเลยนะครับ ระยะเดียวกันแต่ไม่ตรงเลยครับนะครับ ระยะเดียวกับ ผมเล็งเหมือนลูกกระสุนธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยครับ ลูกกระสุนดำนี่ไม่เหมาะนะครับ กับยิงไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองระยะเดียวกัน นี่ครับ ต้องขึ้นหน่อยเลยครับ ต้องขึ้นแบบ นะครับ ขึ้นแล้วลูกกระสุนก็ไม่ตรงด้วยครับ ค่อนข้างจะ ไม่ work นะครับกับการเอาไปใช้ยิงไกลๆนะครับ แต่ในการยิงใกล้ๆก็ ใช่ว่า จะไม่ work นะครับ คือมัน work นะครับ แต่มันมีข้อควรระวัง นะครับ อยู่ที่ว่าถ้าเรายิงใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ มันจะมีอย่างที่บอกครับ ใน เจ้ากระสุนดำเนี่ย มันจะมีค่า การระเบิดของเขาอยู่ที่ 0.5 0.50 นะครับ ลองดู นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมสังเกตเลือดนะครับ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเข้าตัวด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้ายิงลูกกระสุนชนิดนี้นะครับ ก็ควรที่จะเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ยิง อย่างเงี้ยครับ จะไม่มีปัญหานะครับ ลูกกระสุนชนิดนี้ครับ เหมาะ สำหรับเอาไปทำลายสิ่งก่อสร้างนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลา <laughs> ต่อมาเป็นกระสุนแดงเลยครับ เจ้ากระสุนแดงเนี่ยครับ จะมีค่า damage ที่มากกว่าเพื่อนนะครับ ก็จะมีถึง 56 นะครับ ความเร็วครับก็จะเท่ากับกระสุนดำเลยนะครับ แล้วก็ระยะการตก ก็ 100 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะยิงตก พอๆกันเลยนะครับ แรงส่ง 100 เท่ากัน แต่ความเร็วเขาช้ากว่านะครับ ผมลองยิงปึ๊บ สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ย ถ้ายิงไปเนี่ยยิงไปเรื่อยๆเนี่ย ลูกกระสุนมันก็นิ่งนะครับ แต่มันก็ย้อยนะครับ แต่จุดเด่นของเขาคือ ถ้ายิงไปแล้วนะครับ มันไม่ใช่หัวระเบิดนะครับ จะเป็นเปลวไฟอย่างนี้เลยครับ มันจะเป็นเปลวไฟที่ติดอย่างนี้เลยครับ มันไม่ใช่หัวระเบิดนะครับ ถ้าเป็นลูกกระสุนดำนะครับ เขาก็จะเป็นแค่แรงระเบิดครับ เขาก็จะมีโอกาสติดไฟครับ แต่มีโอกาสติดไฟน้อยนะครับ เนี่ยครับ มีโอกาสติดไฟแต่น้อยนะครับ ถ้าเป็นลูกกระสุน ดำแล้วก็ลูกกระสุนแดงแล้วก็ เนี่ยครับ ติดไฟแทบจะทุกนัดเลยครับ เนี่ยครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ความแตกต่างของลูกกระสุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่า ทำคลิปเกี่ยวกับ Rust อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ